โมเมนต์ดีๆ แม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ทำแบบนี้ครั้งแรกกับเบลล่าราณี นับว่าเป็นโมเมนต์ชื่นใจใครหลายๆคน เมื่อล่าสุด 25 กรกฎาคม 65 มีชาวเน็ตจับสังเกตเห็นว่า อินสตาแกรมคุณแม่พลอยไพลิน คณารศ คุณแม่ของพระเอกดัง หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ทำการ follow อินสตาแกรมเบลล่าราณี อดีตคนรักของลูกชายเป็นครั้งแรกงานนี้ทำเอาแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ตต่างยิ้มไปตามๆกัน ทำให้เห็นว่าแม้ว่าลูกชายกับสาวเบลล่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงสายสัมพันธ์อันดีให้แก่กันตามที่เวียร์และเบลล่าย้ำเสมอว่าทั้งสองคนจบกันด้วยดี และตอนนี้ก็มีแต่ความหวังดีต่อกัน พร้อมยินดีกับทุกเรื่องที่อีกฝ่ายมีความสุข
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ